พรุ่งนี้มาแรง อุตุฉบับที่ 4 เริ่มอีสานก่อน อีสานบน อีสานกลาง อีสานล่าง เตรียมรับมือก่อนพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเช้าวันศุกร์ที่ 14 เมษายน สวัสดีวันสงกรานต์นะครับ ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีพายุฤดูร้อนเข้ามา โดยเริ่มจากบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อน ทั้งอีสานทางตอนบน อีสานตอนกลาง อีสานตอนล่าง ก่อนที่จะกระจายตัวมาที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล พื้นที่ไหนที่จะได้รับผลกระทบกันบ้าง และขอให้เตรียมการป้องกัน ระวังความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตร สัตว์เลี้ยง รวมถึงความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินของท่าน ประกาศแจ้งเตือนฉบับที่ 4 พายุฤดูร้อน 15 เมษายน 2566 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดอุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และตราด ส่วน 16 เมษายน 2566 ภาคเหนือ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำภู ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม นครราชสีมา และบุรีรัมย์ ภาคกลาง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด หลายท่านอาจสงสัยนะครับว่าประเทศไทยทางตอนบน หมายถึงพื้นที่ไหนบ้างที่แอดมินประกาศว่าจะมีพายุฤดูร้อนเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ประเทศไทยทางตอนบนไม่ได้หมายถึงภาคเหนือทางตอนบนและอีสานทางตอนบนอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ประเทศไทยทางตอนบน หมายถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก อะไรก็ตามที่อยู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทยยกเว้นภาคใต้ คือประเทศไทยทางตอนบนนะครับ โดยสรุป ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 4 แจ้งเตือนพายุฤดูร้อนประเทศไทยทางตอนบน มีผลกระทบตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้ 15-16 เมษายน 2566 ประกาศ บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย และทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้มีลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ และทะเลอ่าวไทย เข้าปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนมีกำลังแรงขึ้น ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณประเทศไทยทางตอนบน มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางพื้นที่ รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใกล้กับสิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ไม่ควรสวมโลหะ และหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือ ขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง สำหรับเกษตรกร ควรเตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายอันจะเกิดต่อพืชผลทางการเกษตร และสัตว์เลี้ยงในช่วงวันเวลาดังกล่าวด้วยนะครับ ส่วนในการพยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้ 14 เมษายน 2566 ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนในวันนี้ยังไม่มากนะครับ ทั้งประเทศไทยทางตอนบนและประเทศไทยทางตอนล่าง ฝน 10% ของพื้นที่ แต่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ คือจะมีอากาศร้อนเดิมอากาศร้อนสะสมเพิ่มมากขึ้น จากหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนที่ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ทำให้มีอากาศร้อนโดยทั่วไป มีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ และจะมีลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออก ประเทศไทยตอนบนจึงมีฝนตกฟ้าคะนองบางพื้นที่ในช่วงนี้ ขอให้ระวังอากาศที่ร้อน อากาศที่ร้อนจัดในการเล่นสงกรานต์นะครับในช่วงนี้ ระวังพายุฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ส่วนภาคใต้มีลมตะวันตกเฉียงเหนือ พัดเข้ามาปกคลุมทะเลอันดามัน รวมถึงภาคใต้ จึงมีฝนบางแห่งในช่วงนี้นะครับ ส่วนฝุ่นในระยะนี้นะครับ ฝุ่นพิษ PM 2.5 ฝุ่นละอองในช่วงนี้ ประเทศไทยตอนบนมีการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงมาก เนื่องจากการระบายของอากาศไม่ดี ส่วนภาคใต้มีการสะสมน้อย เนื่องจากการระบายของอากาศบริเวณดังกล่าว ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ภาคเหนือ ในวันนี้ถึงพรุ่งนี้จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา 10% ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ส่วนมากเน้นจังหวัดตาก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 21-28 องศา และสูงสุด 38-42 องศา ลมตะวันตก ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ จะมีฝนตกฟ้าคะนอง 10% ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ส่วนมากเน้นชัยภูมิ มุกดาหาร อำนาจเจริญ นครราชสีมา ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 23-29 องศา และสูงสุด 39-41 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ จะมีฝนตกฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นกาญจนบุรี สระบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศา และสูงสุด 38-40 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศร้อน และมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ จะมีฝนตกฟ้าคะนอง 10% ส่วนมากเน้นปราจีนบุรี ชลบุรี จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-29 องศา สูงสุด 34-40 องศา จากลมใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล อากาศร้อน ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 27-29 องศา สูงสุด 34-39 องศา จากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก อากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนตกฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศา สูงสุด 34-38 องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก อากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนตกฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นพังงา ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา และสูงสุด 34-37 องศา ลมตะวันตกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะๆ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ